ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พวกเรา
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ
ขอบคุณที่สู้ไปด้วยกัน
ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน
ขอบคุณทุกแรงผลักดันที่ทำให้พวกเรามีวันนี้
หน่องขอเป็นตัวแทนของทั้ง 6 คนนะคะ ตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมา ขอขอบคุณที่ได้ทำให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัววอลเลย์บอลค่ะ